เดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้พรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยไอ้นี่
ไอพี่นิกก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ยมันไหวอ่ะ
อย่าปางอย่าหาทำเดี๋ยวนิกมันก็ไม่เล่นกับมึงอีก
君の虜になってしまえばきっとこの夏は
ใช่ความลับอ่ะอีกครึ่งหน้าให้ไปเติมเอาเอง
หนูไปอาบน้ำก่อนดีไหมลูก
อีกครึ่งหน้าไปเติมเอา
เฮ้ยไม่ต้องถอดแมสก็ได้ถอดเสื้อเลยดีกว่า
หนูปรางหนูไปอาบน้ำก่อนดีไหมลูกหนูไปอาบน้ำก่อนดีไหมลูกหนูปรางลูก
ไม่ต้องมาเข้าไปอาบน้ำด้วย
ปกป้องไหนจุ๊บยังไม่ลืมนะ
นี่ยังไม่จบเลย
คำเยี่ยวคำเยี่ยวมันถึงเวลาของเราแล้วคำเยี่ยว
ถึงเวลาอะไรวะ ฮะ
เปิดกล้อง
ห้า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 
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้บอสห้ามเปิด
อ๋อหวง
พี่เอก็ห้ามเปิดเหมือนกัน
อ๋อหวง
ห้ามเปิดไม่ให้ใครเห็นหรอก
ไม่
ถ้าไม่เปิดหน้ากากจุ๊บมั่วเดียวนี้เลย
ยังยังไม่เปิดยังไม่เปิด
มีดีลแล้วไม่ใช่เหรอ
อีกนานห้องกว่าจะเสร็จ
ก็มันบอกว่ามันจะทำห้องให้เสร็จก่อน
อ๋อกูว่าเปิดมาคือแม่มันนะอยู่ข้างหลัง
ชาร์จไฟ
อ่ะอยากเห็นเจตจำนงแห่งไฟ
ชาร์จไฟเข้า
เจตจำนงแห่งไฟอ่ะ
ไม่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เขาก็ไอ้นี่เราเดี๋ยวพี่เขาก็
ยังไม่เก็บจานอีกเหรอ
มีห้องอัดแล้วนี่เดี๋ยวเขาจะมีห้องอัด
เบาเพื่อนเบาได้เบาเพื่อน
โอ้ไม่เอาไม่ให้กิน อ้วน
ปานิกเงียบเลยอ่ะปานิกปานิกไม่พูดอะไรเลยเหรอ
เฮ้ยพี่นิกหล่อจังเลยอ่ะ
ปังเต้นเร็ว
เป็นอะไรอ่ะดูหัวดิดูหัวดิ เฮ้ยพี่นิกหล่อจังเลยอ่ะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏
ตาตาตา รวมพลคนเพี้ยน อี พี หนึ่ง ไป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 